สวัสดีครับ อุ่นเครื่องเบาๆนะครับ โซ ยังไม่มีคนมาเลย มีมากันหรือยัง ยังเลย โอ้ ไม่มีใครมาเลย อ่า มาแล้วหนึ่งคน ใครเอ่ย Where is this? สองและสามแล้ว อ่า สามคนแล้ว drei Personen vier Personen สี่แล้ว แปดละ อือหือขึ้นเร็วจังเลย สิบละ so มาแล้ว สวัสดีครับพี่น้ำ สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีครับ มาแล้วแต่วันนี้อุ่นเครื่องนะ อุ่นเครื่องเฉยๆ เพราะว่า กลัวอ่าสิบแล้วอาจารย์ โอ้สิบสองละ zwölf schon สิบสองคนแล้ว dreizehn สิบสามแล้ว Hallo aus Köln สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนทำงานกันไหมครับ หรือว่าตอนนี้อยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่ไหนกัน อือฮึฮัลโหล สวัสดีครับผม คุณปานมุลเลอร์ Frau Müller Sarah Hallo aus Köln ค่ะ สวัสดีครับผม อู้ มีอะไรร่วงแป๊บหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นมีลูกร่วงเดี๋ยวเอามาให้ดูว่าอะไรร่วง So ได้ละ What is das? นี่ อ๋อเขาต้องเขาต้องโชว์ยังไงนะเวลาไลฟ์ work from home นี่เหรอ <laughs> เห็นเวลาเขา F เสื้อผ้ากันหรือเปล่า ใช่ไหมแพตตี้ทำอย่างนี้ปะ เออ หอมมากเลยอ่ะ Das riecht sehr gut. เม็ดที่หนึ่งนะ เม็ดที่หนึ่งสำหรับวันนี้ ได้ประโยชน์สำหรับใครมาทัน อุ่นเครื่องมะกรูดถูกต้อง อืม มะนาวเรียกมะนาวเขียวเรียก Limetten มะนาวธรรมดาเรียก Limon Limone น้ำมะนาวคือ Limonade แต่มะกรูดคุณจำไม่ได้เราเรียกว่าอะไร แต่รู้แค่ว่าใบมะกรูด ถ้าจะเป็นใบมะกรูดรู้สึกจะเป็น Kaffir Blätter Kaffir Blätter K A F I R Blätter Kaffir Blätter ถ้าอันนี้ถ้าคุณไม่รู้ตอนนี้นะครูก็เอาตัวรอดไปก่อนว่าเป็น Kaffir Frucht ผลผลของ มะกรูดไหม Kaffir Blätter แปลว่าใบมะกรูด เอ๊ะ Kaffeeblätter แปลว่าใบมะกรูดไหมไม่ใช่นะ Kaffeeblätter แปลว่าใบอะไรใบเล็บคุดป่ะ ไม่แน่ใจว่าสับสน จำไม่ได้ละ Kaffeeblätter Kaffeeblätter อาจจะเป็นใบมะกรูดก็ได้ไม่แน่ใจ Kaffee Kaffee ใบอะไรนะใครรู้บ้างเออถามพวกเราบ้างดีกว่า Kaffee K A F E R Kaffeeblatt Kaffeeblätter แปลว่าใบอะไรใบมะกรูดไหมครับแล้วลูกมะกรูดเรียกว่าอะไร Wie heißt das auf Deutsch? Das weiß ich nicht. I don't know. ครูไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรมันร่วงเมื่อกี้หอมหอมอ่าคำว่าหอมเมื่อกี้เมื่อกี้ที่บอกว่าหนึ่งเม็ดเลยถ้าใครมาฟังนะที่จะที่จะที่จะทราบว่า ได้เก็บไปก่อนเลยหนึ่งเม็ดสบายสบายฟรีฟรีก็คือ Bergamotte เอาเหรอ ไอ ยาสระผมเบอร์กามอตอ่ะนะอ๋อก็เป็นไม่ได้นะว่าทำมาจากมะกรูด Bergamotte โอเค Ich gucke ich gucke noch einmal im Internet nach นะ ob es ähm, stimmt นะว่าใช่จริงๆหรือเปล่านะ Bergamotte แต่ว่ามันก็ das kann man sehr gut im Kopf merken นะเราสามารถที่จะจดจำได้ง่ายมากเลยเพราะในเมืองไทยมันมีโฆษณายาอะไรนะ ที่ผมร่วงใช่ไหมผมร่วงผู้ชายผมร่วงก็ใช้ Bergamott อ่า Bergamott auf Deutsch เราจะอ่านว่า Bergamotte B E R G A M O T T Bergamotte ตามที่พี่น้ำเขียนมานะ อันนี้นะมันร่วงเมื่อสักครู่เมื่อกี้ฝั่งโน้นด้านหลัง ด้านหลังกล้องอันนี้ครูแพนกล้องมาด้านหน้า อืม อืม Das ist Zelt นะเต็นท์ เต็นท์ที่ ขี้เกียจเก็บ <laughs> Also อืมอันเนี้ยหอมมากอ่าเมื่อกี้บอกว่าหอมมากภาษา Deutsch auf Deutsch wir sagen das riecht sehr gut es riecht gut จะ es ก็ได้จะ das ก็ได้แล้วแต่มาจากคำว่า verb คำว่า riechen R I E R I E สามตัวเป็นสระ e ขึ้นด้วยตัว R ตัว R ใครทำได้บ้าง R ทำได้ไหมใครทำได้กดหนึ่งใครทำได้ได้กดสองอ่าอยากรู้จังเลยตัว R R U S T อะไรนะ R B C D E F G H I J K L M N O P Q R อ่าตัว R ตามหลังตัว Q ใครออกเสียงได้กดหนึ่ง R ออกเสียงแบบนี้เลยนะ R เขาเรียกว่าการกระดกโคนลิ้น ไม่ใช่ R อย่างนี้นะ ไม่ได้หมายถึงว่าถูกหรือผิดหมายถึงว่าลักษณะการออกเสียงแบบโคนลิ้นคือ R ได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้ใครทำได้กดหนึ่งใครทำไม่ได้กดสองในตอนนี้ยี่สิบสองคนที่อยู่ ไลฟ์เนี่ยใครทำ R ได้แล้วในกดหนึ่งดูสิถ้าทำกันได้หมดทุกคนแล้วตอนไลฟ์กูก็จะไม่พูดแล้วกันว่าเทคนิคในการทำตัว R ต้องทำอย่างไรเนาะ จะฝ่าฟันการออกเสียงทำยังไงทำให้มันได้นะพอดีครูเข้าไปอ่านในเว็บเพจของ แม่บ้านเยอรมันหรือเปล่าไม่ได้เข้าไปอ่านหรอกมันมันมันแจ้งเตือนขึ้นมาเอากดสองรัชนันบอกว่ากดสองคือทำไม่ได้เนาะ das geht nicht ich kann das nicht machen I I cannot do it ภาษา Deutsch เรียกว่า ich kann das nicht machen เม็ดที่สองเม็ดที่หนึ่งบอกว่า das riecht gut das riecht sehr gut อืมนี่คือหอมมากเม็ดที่สองฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้เรียกว่า das kann ich nicht machen โอเค das kann ich nicht machen ใครทำไม่ได้ R กดสองเนาะโอ้ยกดสองกันมาสามคนเลยขับโค้ชโชก็ทำไม่ได้เหรอ ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ดูเหมือนจะอยู่เยอรมันมานานแล้ว สุธิดาก็บอก Nummer zwei เหมือนกัน พี่น้ำเขียนมาบอกว่า Kaffee K A F F R Doppel F I R Kaffee เพราะฉะนั้นถ้า Doppel F K A F F เราต้องออกเสียง Kaff แบบสั้นๆ เหมือนกับคำว่า Kaffee แบบนี้เลย Das hier der Kaffee คำว่า Kaffee ออกเสียง Kaff สั้นนะครับ เพราะว่าสะกดด้วย F สองตัวสระ R ของคำว่า Kaff ตัว R นะ ภาษาอังกฤษคือตัว A ภาษา Deutsch เรียกตัว R นะ ต้องทวนนิดนึง เพราะหลังๆเนี่ยมีมีหลายคนเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เพิ่งเข้ามาเริ่มเรียนภาษา Deutsch ใหม่ ยังไม่เรียนรู้ Buchstaben พยัญชนะภาษาเยอรมันได้ชัดเจนนะ A B C เยอรมันเราเรียกว่า A B C เพราะฉะนั้น K R F F ของคำว่า Kaffee ต้องออกเสียงสั้นนะครับ ทีนี้คำว่า Fee ลงท้ายด้วย F A A A สองตัว ถ้าเบิ้ลสระออกเสียงยาว แต่ถ้าเบิ้ลพยัญชนะจะทำให้สระที่อยู่ด้านหน้าพยัญชนะออกเสียง kurz ก็คือสั้น โอเค ออกเสียงสั้น โอเค ทีนี้กลับมาที่ที่พี่น้ำเขียน Kaffir Limetten Blätter อ่าเพิ่มคำว่า Limetten ด้วย แสดงว่าแค่ Kaffir Blätter ก็คือใบมะกรูดแล้ว ถูกต้องครูจำได้ว่าครูเคยใช้นะ im Restaurant im Thai Restaurant เคยเห็นอยู่ ตอนนี้เหลือ สิบสี่ คนหายไปหายไปไหนหมดแล้ว สิบห้า คนขึ้นขึ้นลงลงเนาะ สิบห้า คนเมื่อกี้ยังอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด อยู่เลยนะ วันนี้มาอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องวันนี้ไลฟ์บ่ายสองนะ um zwei Uhr um genau zwei Uhr in Europa in Deutschland in der Schweiz in Österreich นะครับ บ่ายสองเจอกันวันนี้ไลฟ์เร็วนิดนึงนะครับ พอดีมีคนนัดจะจะ brief งานออนไลน์อะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับ ตอนสามทุ่มครูก็เลยต้องมาเลื่อนมาเป็นไลฟ์หนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มพอดีเข้าไปอ่านในเว็บเพจของแม่บ้านเยอรมันนะ บอกว่ามีคนโพสต์เอาไว้ แล้วก็มีหลายคนสนใจเรื่องของการออกเสียงว่าออกเสียงยังไง แต่ก็มีหลายคนอธิบายว่าถูกต้องแล้วแหละเก่งมากๆเลย sehr sehr gut ครูเข้าไปกดไลค์ให้ ถ้าครูกดไลค์แสดงว่าคนนั้นอธิบายถูกใจครูหรือว่าถูกต้องนะครูก็จะกดไลค์ให้ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ่าก็จะไม่เพิ่มเติมอะไรมากมายก็บอกอ่าอันนี้ถูกต้องแล้วประมาณนั้น สวัสดีครับผมคุณเครือวัน สวัสดีรัก วันนี้อีกอีกประมาณสองชั่วโมงนะ ไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วนะ Das ist das wird in in keiner zwei Stunden นะยังไม่ถึงสองชั่วโมงเดี๋ยวเจอกันอีกอีกรอบหนึ่งหลังจากไลฟ์สดอุ่นเครื่องนี้เดี๋ยวครูจะไปกินข้าวอาบน้ำก่อนทำตัวอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไลฟ์จริงๆนะครับเดี๋ยวไลฟ์จริงๆไลฟ์ในบ้าน อันนี้น่าจะเป็นตอนเย็นแล้ว in Thailand นะครับ in Thailand Es ist Abend hier in Thailand in Bangkok in สมุทรปราการ หอมจังเลย หัวข้อไลฟ์สดวันนี้นะครับที่จะอุ่นเครื่องคือการออกเสียงตัว R แล้วก็ออกเสียงลม ch อ่าใครออกเสียงลม ch ได้เก่งยกมือยกมือไม่ได้ใครออกเสียงลม ch ได้แบบถูกต้องชัดเจนกดหนึ่งถ้าใครคิดว่าอยากฟังการออกเสียง ch ออกเสียงยังไง ลมลมมันเป็นยังไงต้องผลิตจากฐานการผลิตตรงไหนของของอวัยวะคอกับปากเรามันอยู่ส่วนไหนอะไรแบบเนี้ยกดสองอ่ะใครคิดว่าโอเคไม่เป็นไรกดหนึ่งใครอยากฟังกดสองอ่ะฟาบชม <laughs> โอเคแล้วไม่เป็นไรหรอ <laughs> สวัสดีครับเดนิสมันมานาบาเคฮัลโหล Hallo Leute zusammen so guten Abend aus Bangkok นะครับเป็นการไลฟ์สวัสดีครับคุณปริยา โอ้คราวที่แล้วออกเสียงนามสกุลของเขาไม่ถูกต้องเดี๋ยวขออนุญาตอ่านอีกทีหนึ่งพยายามอีกที Ich versuche es noch einmal Ale Goglu Ale Goglu ได้ไหม Ale Goglu ออกไม่ได้เลยสักเสียง <laughs> ออกได้สิแหมแต่โอเคแสดงกดสองนะอ่ะคนคุณอันนาอันนาบอกกดสองอยากฟังโอเคอยากฟังงั้นต้องรออีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนาะถ้าตอนนี้อยู่เยอรมันก็บ่ายสองนะครับบ่ายสองเจอกันอีกรอบนึง Frau Brotschol เบญจวรรณบอกว่าตัว R ตัว R ออกเสียงอย่างนี้ R R ตัวที่สั่นคืออยู่ข้างในจิ้มก็จิ้มไม่ถูกอยู่ข้างในเนี่ยไม่ได้คอนะลิ้นโคนลิ้น แล้วก็ไม่ใช่ปลายลิ้นแบบคนสเปนหรือว่าคนทางทาง Süddeutschland แบบบาเยิร์นอะไรเงี้ยหรือว่า in der Schweiz แบบสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นรอเรือร ปลายลิ้นนะ สาบานได้เลยว่าตอนที่กูไปเยอรมันใหม่ๆนะย้อนไปประมาณสัก ตอนอายุตอนอายุสิบแปด ตอนอายุสิบแปดนะเหยียบแผ่นดินเยอรมันครั้งแรกที่แฟรงก์เฟิร์ต ตอนอายุสิบแปดเหยียบแผ่นดินเยอรมันครั้งแรกเดินออกมาที่ปีกเครื่องบินอุณหภูมิจำได้เลย achtzehn Grad สิบแปดองศา เด็กชายกำธรไม่ใช่เด็กชายนายกำธรตอนนั้นแบบจบมหกมาฮะประสบการณ์ต่างประเทศไม่มีเลย <laughs> เหยียบปีกเครื่องบินอุณหภูมิสิบแปดสถานเลยครับแบบ แบบอะไรกันเนี่ยสิบแปดแล้วได้ได้ข่าวมาแบบ เมืองที่เราจะไปอยู่เนี่ยติดลบตอนนั้นไปอยู่ได้แป๊บเดียวหน้าหนาวเกิดทิงเกนครูอยู่ที่เกิดทิงเกนนะเรียนภาษาติดลบยี่สิบโอ้โหคิดดูสิตอนเครื่องบิน landing เหยียบเยอรมันวันแรกวินาทีแรก ออกไปตรงประตูเครื่องบินตอนที่เขาลงอะเนาะ สิบแปดคุณหนาวกูอยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไปอยู่ไปพอสิบแปดโอ้สิบแปดนี่เสื้อตัวเดียวก็อยู่ได้สบายมากขออย่าให้มีลมแรงเท่านั้นลมแรงนี่จะทำให้ทรมาน อาเลโกคลูถูกแล้วค่ะเย่ออกเสียงถูกต้องแล้ววันนี้คุณปริยาบอกว่าออกเสียงถูกต้องแล้ว เสียง R ออกไม่ได้แต่เสียง ch ออกได้ค่ะครูขอให้ออกเป็นลมนะเป็นลม ch จะเป็นลมภาษาไทยเนี่ยจะไม่มีตัวสะกดเป็นลมนะประมาณนั้นรายละเอียดไม่พูดมากเดี๋ยวจะไม่ดูไลฟ์ครูนะรายละเอียดวิธีการออกเสียงยังไงเหตุไฉนเพราะอะไร warum เราถึงออกเสียงได้ไม่ไม่เป๊ะไม่ปังและคนเยอรมันต้องพูดแบบ wie bitte อะไรหรือว่าแบบ ich verstehe das nicht ฉันไม่เข้าใจ noch einmal bitte ทำไมเขาต้องสวนแบบนี้กลับมาทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเราแม้แต่ แบบครั้งแรกเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะบอกเหตุผลให้เพราะอะไรตามข้อมูล statistic ตามสถิติตามการที่ครูเคยรับคือสอนมาแล้วก็ประสบการณ์ตัวเองด้วยเดี๋ยวจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันไม่ใช่เป็นความผิดเนาะ Das ist kein Fehler นะ การที่เราไม่รู้ก็คือไม่ผิดนะครับ การที่เราไม่รู้เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสร็จแล้วเราอาจจะรู้แล้วเอาไปปรับนะครับอาจจะได้เลยภายในวันนี้หรืออาจจะแบบ mit der Zeit อาจจะ eine Woche oder zwei Wochen หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆได้เองนะครับเดี๋ยวมาฟังกันในไลฟ์นั่นคือเรื่องการออกเสียงอยากออกเสียงถามตัวไหนถามมาได้เลยนะครับในไลฟ์คำนี้ออกเสียงไม่ได้นี่อย่างคำว่ากลับมาเนี่ย zurück เนี่ยออกเสียงยังไงนะคำว่า zurück เมื่อก่อนครูก็ไม่ได้ออกเสียงอย่างนี้ครูก็ต้องมาฝึกของครูเองนะเมื่อก่อนครูอาจจะเป็นซูรุกซูรุกอะไรเงี้ยแบบมันก็ไม่ใช่ rück เนี่ยฟังแล้วมันเหลือคำว่าอาหารเช้าที่มีอุมเล้าอะไรเงี้ย มันจะต้องทำยังไงหรือแม้กระทั่งเมืองมิวนิกเนี่ยภาษาดอยช์เรียกว่าว่าอะไรบางคนเป็น เอฟ ซี บาอ่าอะไรบาเยิร์นมิวนิกอย่างเงี้ย เป็นทีมฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกแต่ภาษาดอยช์ก็ไม่ได้เรียกมิวนิกนะเขาออกเสียงเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ออกเสียงมุนเชนอย่างเงี้ยใช่ไหม เป็นมุนเชนก็ไม่ใช่แบบ เอส เอ เอช มันเป็น ซี เอช เราจะออกเป็นมุนเชนเลยมันก็ผิดกระไรอยู่แต่หูเราอาจจะได้ยินเป็น เอส เอ เอช อะไรเงี้ยแต่ว่าเราผลิตฐานการผลิตจริงๆมันต้องเป็น ปากแบบ ซี เอช อย่างนี้หรือเปล่ามาฟังกันนะทีนี้ ไลฟ์ของครูก็จะประมาณประมาณนี้แหละประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเวลาที่เหลือครูก็จะทำสิ่งนี้ เวลาที่เหลือไม่ใช่ว่าครูจะมาดื่มกาแฟให้ดูนะไม่ใช่ครับอันนี้แบบคั่นจังหวะเวลาที่เหลือ ครูจะก็จะ อะไรนะครูจะให้ประโยชน์กับคนที่จะมาเริ่มเรียนใหม่นะครับเพราะมีหลายๆคนสนใจที่เรียนภาษาเยอรมันใหม่นะครับก็คือสิ่งนี้ สอนอีกหนึ่งคำเม็ดที่สามเราดื่มเราดื่มนี่ทุกคนรู้แล้วดื่มคืออะไร trinken กินก็คือ essen แต่ได้ดื่มหมดแก้วนี่หมดแล้ว เราเรียกว่า austrinken ich trinke meinen Kaffee aus so อ่ะ das hier habe ich dabei เดี๋ยวครูจะเอาเวลาทั้งหมดมามาสรุปย่อความย่อความให้ได้ภายในสัก in einer Stunde สักภายในหนึ่งชั่วโมงเจ็ดบทกับเนื้อหาหนังสือเล่มนี้นะ การเรียน Schritte eins นะ Schritte eins ระดับ อาร์ ไอ นะครับใครมาเรียนเยอรมันก็จะเจอเล่มนี้ก่อนเลยเล่มนี้ดีอย่างนึงคือไม่ต้องซื้อสองเล่มนะครับถ้าเป็นบางบาง เขาเรียกอะไรหนังสือบางบางรุ่นหรือว่าหนังสือตามบางอันเนี่ย ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร ก็จะเป็น สองเล่มเล่มหนึ่งเป็นแบบเรียนเรียกว่า Kursbuch อีกเล่มหนึ่งเป็นแบบฝึกหัดอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันอยู่ในอยู่ในเล่มเดียวกันเลยครับด้านหลังจะเป็นแบบฝึกหัดอ่า ส่วนด้านหน้าจะเป็นอ่าเป็นสีเป็นสีแบบเรียน เรียนไปด้วยทำแบบฝึกหัดไปด้วย เพราะว่าคนเยอรมันออกแบบมาเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรเดี๋ยวกูจะบอกเดี๋ยวกูจะบอกนะว่าทำไมเขาถึงออกแบบหนังสือมาอย่างเงี้ยหนังสือที่เขาผลิตมาให้เราเรียนเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตให้คนเยอรมันเรียนนะเขาให้ผลิตเขาผลิตมาเพื่อให้ Ausländer อย่างพวกเราเนี่ย Ausländer คือชาวต่างชาติเรียน แสดงว่าเขาต้องคิดมาอย่างดีแล้ว แล้วก็มีทีมงานผลิตหนังสือนะคิดมาอย่างดีแล้วว่าทำยังไงให้ให้คนส่วนใหญ่ที่มาเรียนภาษาเยอรมันเนี่ยที่ที่ ที่ค่อนข้างคิดว่าภาษาเยอรมันมันยากนะ schwer oder schwierig เนี่ยนะ สามารถที่จะเรียนภาษาเยอรมันของเขาได้ อันนี้เขาคิดมาแล้วนะ ที่จะออกหนังสือมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆมานะครับอันนี้เป็นของสำนักพิมพ์ Huber Verlag Verlag แปลว่าสำนักพิมพ์นะ มีเจ็ดบทกูก็จะมาพูดให้ฟังว่าเจ็ดบทมีอะไรบ้าง ถ้าใครมีหนังสืออยู่กับมือก็สบายเลย เพราะเดี๋ยวครูจะบอกคำศัพท์ให้ด้วยคำศัพท์ท้ายบทนะ เริ่มเรียนแต่ละบทก็มาดูที่คำศัพท์อะไรเงี้ยว่าคำศัพท์มีอะไรบ้าง so ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างประมาณนี้นะ ด้านหลังอะไรเงี้ยก็เริ่มเรียนไปตะลุยไป แล้วก็จะสรุป Grammatik ครูไม่สรุปเองนะครูจะเปิดหน้า Grammatik แล้วก็เล่าให้เราฟังว่ามันมีอะไรบ้างเจ็ดบทนะครับ อันนี้คือหนึ่งคอร์สหนึ่งคอร์สนะเราเรียกคอร์สภาษาดอยช์เรียก Kurs นะ K O R S หนึ่งคอร์สแล้วก็เรียนประมาณนี้ ถ้าต่อจากเล่มนี้เขาเรียก R ตรงนี้แบบนี้ R I I หนึ่งจุดหนึ่ง A หนึ่งจุดหนึ่งโอเคแปลว่าจบเล่มนี้ปุ๊บก็จะมีอีกหนึ่งเล่มก็คือเป็น A หนึ่งจุดสอง สองเล่มนี้จบ เล่มหนึ่งกับเล่มสองเขาเรียกว่า Schritte International Neu นะข้างหลังด้านหลังเนี่ยจะมีบอกว่าหนังสือเล่มนี้ซีซีรีส์ของหนังสือเล่มนี้เหมือนเราดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนอะไรเงี้ยนะหนังสือมันก็มีซีรีส์ของมันก็คือต่อเนื่องกันไปนี่เล่มหนึ่งนะก็จะมีเล่มสองเล่มสามเล่มสี่เล่มห้าเล่มหกแสดงว่าซีรีส์ของ Schritte International จะมีทั้งหมดหกเล่ม ที่สำนักพิมพ์เขาทำมานะครับจะมีทั้งหมดหกเล่มเล่มหนึ่งเล่มสองจบแล้วก็ให้ไปสอบ Start Deutsch eins นะครับจบสองเล่มไปสอบ Start Deutsch eins จบสองเล่มก็คือเรียนสองคอร์สนะครับ ถ้าใครอยู่เมืองไทยมาเรียนที่ เกอเต้ก็ได้ Goethe Institut หรือว่าจะมาเรียนที่ครูสอนอยู่ก็ได้ก็คือ T D K S นะครับก็คือโรงเรียนภาษาและวัฒนธรรมไทยเยอรมัน ตั้งอยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่เดียวกันเลยนะ นั่งแท็กซี่ก็ลงที่เดียวกันครับ จะมา U-Bahn Station ก็ลุมพินีสถานีเดียวกันเดินมาที่เดียวกันเลยนะอยู่ตรงศาลาแดงเข้ามาข้างในแล้วจะมีศาลาแดงขึ้นขึ้นบันไดขึ้นไปแล้วก็ชั้นสองเป็นอาคารทรงไทยนะอาคารทรงไทยตรงนั้นจะเป็นโรงเรียนของมูลนิธิสมัครได้เลยแล้วก็เรียนนะครับเรียนกับเราสองคอร์สนะครับก็จะไปสอบ อาร์ ไอ Start Deutsch eins โอเคแล้วก็ซีรีส์ต่อไปของมันเล่มสามเล่มสี่เล่มอีกสองเล่มก็จะไปสอบ อาร์ สอง นะสอบ อาร์ สอง หลังจากนั้นก็จะมีให้เรียนถึง บี ไอ นะครับอีกเล่มห้าเล่มหกนะครับหกเล่มเรียนมาถึง บี ไอ ก็สอบ Goethe Zertifikat บี ไอ หรือเรียกว่า Zertifikat Deutsch ระดับ B เขาจะไม่เรียกว่า Start Deutsch นะเขาจะเรียกว่า Zertifikat Deutsch หรือแล้วก็เรียกว่า Goethe Zertifikat บี หนึ่ง โอเคเป็นใบรับรองมาตรฐาน Goethe นั่นเองนะครับซึ่ง Goethe ก็มีมาตรฐานเดียวแล้วก็คือไม่ authorize ก็คือไม่ปล่อยลิขสิทธิ์ให้กับใครทำในการดำเนินการควบคุมการสอบนะครับเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกและเจ้าเดียวของโลกเลยนะครับแต่เขามีสาขาทั่วโลกนะประมาณนั้น ก็ไม่ได้ทุกประเทศหมายถึงว่า worldwide ก็มีหลายๆประเทศนะครับทั่วโลกประมาณนั้น เขาก็จะเป็นเจ้าเดียวเพราะฉะนั้นเรียนภาษาเรียนที่ไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาสอบต้องไปสอบกับของเขาที่เดียวนะครับเขาจึงจะการันตีตัวนี้ให้นะครับ so เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เล่มแรกเล่มเดียวเล่มแรกเล่มเดียวเดี๋ยวมาดูกันสมมติว่าใคร ลังเลอยู่ว่าจะเรียนหรือไม่เรียนดีนะครับหรือหรือหรือที่โพสต์กันเอาไว้ว่าจะเรียนเยอรมันหรือจะเรียนฝรั่งเศสดีหรือจะเรียนสเปนดีนู่นนี่นั่นนะครับลองมาฟังดูนะครับว่ามันเป็นยังไงหรือใครที่มีหนังสืออยู่แล้วกำลังเรียนอยู่แล้วหรือว่าเรียนจบไปแล้วเอาหนังสือมานั่งดูตามไปด้วยก็ได้เป็นการทบทวนสนุกสนุกนะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงในการทบทวนตัวนี้นะครับ จะไปเร็วๆหน่อยประมาณนั้นว่ามันมีอะไรบ้างเน้นย้ำก็คือจะสรุปเรื่องของ Grammatik ให้ฟัง ว่า grammar จริงๆอ่ะในเจ็ดบทเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะน่าจะไม่เยอะมากนะครับ น่าจะไม่เยอะมากเพราะว่า grammar มันจะค่อยๆโผล่อ่า grammar จะค่อยๆโผล่แล้วเรียนหนังสือแล้วจะมาดูคลิปของครูเนี่ยคลิปใน YouTube เนี่ยควบคู่กันไปให้มันให้มันเขาเรียกเกื้อกูลกันให้มัน เกื้อหนุนกันเนี่ยครูไม่แนะนำให้ทิ้งคลาสนะครับ ครูแนะนำให้ไปเรียนคลาสใครอยู่กับเกอเต้ก็เรียนไปใครอยู่กับสถาบันติววิชาก็ติวไปใครอยู่ที่มันก็ไปเรียนตามโรงเรียนที่ภาครัฐจัดให้หรืออะไรก็ว่าไปก็คือเข้าคลาสปกติของตัวเองไปเลยนะครับแล้วถ้ามีเวลาว่างหรือว่าสนใจเพิ่มเติมก็ไปดูคลิปได้นะครับอย่าทิ้งโรงเรียนอย่าทิ้งคลาสนะครับเพื่อที่จะมาดูคลิปอย่างเดียวบางทีก็มันมันก็ไม่ไหวนะครับ ให้ให้มันเป็นตัวช่วยนะครับ YouTube เนี่ยให้มันเป็นตัวช่วยนะครับให้มันเป็นตัวช่วยของเรานะครับบางทีอาจจะมีแบบฝึกหัดหรืออาจจะฟังเออ ฟังอาจารย์กำธรพูดภาษาไทยผสมเยอรมันอะไรเงี้ยมันก็โอเคประมาณนั้นนะเพราะถ้าสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศบางทีฟังแต่เยอรมันอย่างเดียวก็อาจจะเก็บมาได้ไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือเป็นที่มาที่ที่คิดว่าอยากจะทำช่อง YouTube ให้กับคนไทยเรียนภาษา Deutsch ประมาณนั้น นะครับ so แล้วเดี๋ยวคุณจะบอกว่าแต่ละบทแต่ละบทมียังไงให้ไปฟังคลิปไหนบ้างอะไรเงี้ยหรือจะไปฟังคลิปไหนเป็นการอุ่นเครื่องเพื่อจะเรียนหนังสือเพราะบางคนถ้าเกิดไปแบบ blank เลยก็คือแบบไม่รู้เรื่องเลยเดินสมัครปุ๊บได้หนังสือมาเล่มนึงเอากองไว้ที่บ้านพอเปิดเทอมแล้วก็ไปเรียนหยิบหนังสือมาไปวันแรกรับรองงงแน่นอนนะถ้าไม่มีการอุ่นเครื่องมาเพราะมันเป็นภาษาที่ใหม่ไม่เคยผ่านหูมาอย่างเงี้ยไม่เคยผ่านตามาเอ้าไม่รู้จัก Umlaut ไม่รู้จักอือไม่รู้จักอืออะไรเงี้ยก็จะงงเล็กน้อยทีนี้ไอ้จังหวะที่งงเนี่ยพอเรางงแล้วนะมันก็ต้องมีจังหวะที่อีกหลายๆวันเพื่อให้เราคุ้นชินอ่ะกว่าเราจะคุ้นชินอ่ะมันก็ไปบทต่อไปแล้วลักษณะเนี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไปเรียนแล้วมันค่อนข้างเหนื่อยนะค่อนข้างตามเพื่อนไม่ทันอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ถ้าเรามีการเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมฟังครูมาก่อนอย่างวันนี้ฟังไลฟ์ไปก่อนนะจะได้ ตอบตัวเองได้โอ้ยน่าน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจนะครับคิดว่าเราน่าจะเรียนได้หรือเราเรียนไม่ได้หรือตอนแรกอาจจะคิดว่ามันยากจังเลยเรียนไม่ได้แต่พอฟังครูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพอไหวพอไหวมีตัวช่วยครูบอกว่าถ้าเกิดเรียนแล้วไม่เข้าใจไปดูคลิปนั้นคลิปนี้ได้เพิ่มเติมถ้าอยากเก่ง Grammatik ครูแนะนำให้ไปดูคลิปเนี้ยในใน YouTube อะไรเงี้ยเอออันเนี้ยดูได้ เหมาะนะครับวันนี้ห้ามพลาดนะครับหนึ่งทุ่มเจอกันน่าจะอีกไม่นานแล้ว In Deutschland zwei Uhr ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ Ich sehe dieses Buch nie ตอนรุ่นพี่น้ำไม่ได้ใช้เล่มนี้ครับนี่เล่มนี้เล่มใหม่ รุ่นพี่น้ำจะเป็นทีโมอะไรสักอย่างแต่ชื่อเป็นชื่อเหมือนกัน Schritte International เป็น Schritte เหมือนกันคำว่า Schritte แปลว่าแปลว่า step step by step แปลว่าค่อยๆปูพื้นฐานไปค่อยเป็นค่อยไปเป็นแบบขั้นบันไดประมาณนั้น Schritt Schritte Schritte นะจะมีสำนวนอ่ะสำนวนให้อีกหนึ่งเม็ดนะเขาเรียกว่า Schritt für Schritt Schritt für Schritt เดี๋ยวเข้ามาดูนะคะอาจารย์โอเคครับคุณเดนิส คุณฟราวบาเคอร์แล้วเจอกันนะ bis nachher bis nachher Schritt für Schritt หรือว่า Schrittweise ถ้า Schrittweise เป็น adverb นะครับพูดเป็นตัวเดียวเลยนะครับแต่ Schritt für Schritt แปลว่าค่อยเป็นค่อยไปนะลำดับลำดาเหมือนศึกษาศึกษาธรรมะ ค่อยเป็นค่อยไปลำดับลำดาประมาณนั้น โอเคเป็นตัวช่วยได้เยอะจริงๆสำหรับชีวิตประจำวันที่ออสเตรีย in Österreich โอ้โหอิจฉาคนอยู่ออสเตรียอยากไปเที่ยวอีกครูไปเที่ยวออสเตรียนะครูชอบมากประทับใจมาก อยากไปอีก มีหลายภาพเลยที่ที่ครูเอาเอามาลงในคลิปนะมาจากการที่ ตอนที่ครูทำ Europareise นะกับครอบครัว Meine Familie นะ ไปเที่ยวกันแล้วมีภาพแบบสวยๆครูก็เอามาทำเป็นคลิปตอนนั้นรู้สึกเสียดายเก็บเอาไว้เฉยๆก็ดูเองเล่นๆไม่ได้เกิดประโยชน์มากนะเอามาทำคลิปซะเลยอะไรประมาณนั้น เป็นภาพส่วนใหญ่ที่ก็มาจาก ออสเตรีย Österreich นะออสเตรีย Guten Tag ค่ะครูสวัสดีครับคุณน้อยเฮสแหมคุณน้อยนี่ก็เก่งมากปรึกษาคุณน้อยได้นะครับเพราะว่ามีประสบการณ์สูงแล้วก็เป็นคนเป็นผู้ฟังที่ดีนะครูคิดว่าคุณคุณน้อยคุณหน่อยหรือน้อยน่าจะชื่อหน่อยนะหน่อยเฮสนะเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นครูที่ดีนะเป็นคนใจเย็น ถ้าทางถ้าที่เคยคุยกันเนาะหลังไมค์ มามามาพักที่บ้านได้เอาจริงอ่ะ In welcher Stadt ไหนพักอยู่ที่เมืองไหนอยู่บนเส้นทางที่ครูมีโอกาสผ่านไหม นะ Österreich ส่วนใหญ่อยู่อยู่ไหนกันเวียนนาเหรอเวียนนาครูมีลูกศิษย์นะ มีวันฉลองอยู่ที่เวียนนาโอเค วันฉลองก็ร่ำรวยนะ ร่ำรวยนี่หมายถึงว่าประกอบอาชีพนะมีกิจการเป็นของตัวเองซูเปอร์นะเห็นนะพอได้ภาษาเปิดร้านทำเป็นคล้ายๆเป็น massage อยู่ในกรุงเวียนนาคิดดูสิโอ้โหมันแบบอลังการงานสร้างขนาดไหน อยู่ในเมืองหลวงของออสเตรียสามารถเปิดแบบ massage เป็นแบบ ดูเป็นแบบทันสมัยสวยงามเลยแหละอืมเป็นแบบ เป็นคล้ายๆสตูดิโอสตูดิโอลักษณะดีมากๆพักที่บ้านได้ที่ไหนครับ Frau Lagler ที่ไหนเอ่ย อ่ะสิบสี่คนตรงนี้นะ ได้เวลาพอสมควร เดี๋ยวครูขออนุญาตไปเตรียมตัวนะ กินข้าวนะ Abendessen แล้วเดี๋ยวอาบน้ำแวะมาซัลสกิเตอร์ด้วย คราวที่แล้วก็ไม่ได้ไปมันไม่ได้อยู่บนเส้นทางซัลสกิเตอร์มันต้องแวะเข้าไปจริงๆอ่ะพี่พี่น้ำตอนนั้นครูไปประชุมที่เยอรมันรอบสองรอบนะ ก็บอกพี่น้ำไม่ได้แวะเข้าไปจริงๆ นัดเจอกันข้างนอกอะไรเนาะสามสิบหกกิโลเมตร จากวีนสิบเจ็ดกิโลเมตรจากสนามบินอ่าอย่าโอเคนะ ก็แสดงว่า es liegt bei Wien นะ sechsunddreißig Kilometer weit weg von Wien โอเคสามสิบหกกิโลเมตรกิโลเมตรนะ sechsunddreißig Kilometer von Wien คุณหน่อยบอกว่าขอบคุณค่ะ คุณครูชื่อหน่อยค่ะอ่าโอเค รู้แล้วคันนี้ชื่อหน่อย เพราะได้ครูดีจึงเรียนรู้ได้เร็วค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ปูเสือรอค่ะ โอเค ไปเติม energy กันเนาะ ไปหม่ำๆกันให้หมดนะ จะได้มีพลังงานนะ Jeder braucht Energie นะครับ เราก็เหมือน eine Maschine นะ เหมือนกับเครื่องยนต์อ่ะ ต้องใช้น้ำมันนะ Benzin tanken เดี๋ยวครูจะไป Benzin tanken ของครูเหมือนกันนะ และเดี๋ยวก็จะเจอกัน บ๊ายบาย มีคำถามไหม คำถามสุดท้ายอ่ะ หรือว่าอะไรสักอย่างสุดท้าย เมนมา นะหนังสือ จะพยายามนะหนังสือเนื้อหาเยอะ แต่จะพยายามพูดให้เสร็จวันนี้ เล่มนี้นะ อ่ะ ดูสิ ใครมีเม้นอะไรมาอีกไหม เดี๋ยวอ่านอีกหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวไปละ So hat jemand noch Fragen? Okay, ich warte auf eine letzte Frage von euch. ใกล้มืดแล้วด้วย So วันนี้ได้คำว่าอะไร Kaffee มะกรูด Kaffee คล้ายๆคาเฟ่จำเอาไว้เลยคาเฟ่คือกาแฟ Kaffee มะกรูด โอเค มะกรูดหอม อะไรก็ตามที่หอมเราพูดว่า das riecht gut das riecht gut โอเค อะไรอีกนะที่วันนี้ที่กูสอน ดื่มหมด ich trinke meinen Kaffee aus ich trinke aus นะดื่มหมดเลย es ist lecker อะไร lecker ครับ อะไรอร่อย lecker คืออร่อย so alles klar แล้วเจอกันเนาะ À tout à l'heure ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า à tout à l'heure แล้วเจอกัน ภาษาดอยเรียกว่า bis nachher bis gleich นะแล้วเจอกัน so hasta luego ภาษาสเปนคือ hasta luego เอาไปหลายๆภาษาเลย see you then see you later 再见พูดจีนได้นิดเดียว 再见ลาก่อน <laughs> โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับผมทุกคน Tschüss.